พระเจ้า
เอามโนและศิรกา นพพระภูมิบาทบุญนาเอ บรมจักรี พระสยามินทร์พระยศยิ่งยง เย็นศิระพระพบริบาล ผลพระพุทธรักษา ปวงประชาเป็นสุขสามขอบันดาล พระประสงค์ใด จงสถิต ดัง หวังวฤหาฤทัย ดุจจะถวายชัยชัยโย
จากวันที่ 13 ตุลาคม พุทธศักราช 2559 พระบาทสมเด็จพระปรมินทรภูมิพลอดุลยเดช มหิตลาธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตร ทรงเสด็จสู่สวรรคาลัย ทำให้ปวงประสบนิกรต่างกลั้นน้ำตาไม่อยู่ จากที่ได้รับรู้ การประกาศจากสำนักพระราชวัง ต่างร่วมน้อมถวายบังคม ส่งเสด็จ พระราชาผู้ทรงธรรม ผู้เป็นพ่อของแผ่นดินกลับคืนสู่สวรรคาลัย ลูก ผู้ที่ยังมีลมหายใจยืนเหยียบอยู่บนแผ่นดินของพ่อ ขอตั้งสัตย์ปฏิญาณ ว่าลูก ทีมงานดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่ จะขอทำแต่ความดี และขอเดินตามแนวพระราชดำรัสของพ่อ และบทเพลงนี้ คือเพลงที่ลูก ตั้งใจแต่งขึ้น เพื่อน้อมถวาย เป็นพระราชกุศล แด่องค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรภูมิพลอดุลยเดช มหิตลาธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตร เพื่อน้อมรำลึก ในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า ทีมงานดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่ ลูกลืมตาเกิดมา บนแผ่นดิน ก็ได้ยินคำว่าพ่อหลวงทรงห่วงใย พ่อแม่เคยเล่าให้ฟังนี่คือพลังศูนย์รวมใจ ที่คนไทยเขาจงรักและภักดี เพราะท่านทรงงานหนักเพื่อคนไทย แห่งคนใดจะไกลหรือไกลไปทุกที่ ส่งคำสอนให้พอเพียงแค่พอกินแค่พอมี ด้วยวิธีที่ให้คนไทยพึ่งพา ตน พ่อคือพลังแผ่นดิน พ่อยังไม่สิ้นจากใจ ยังอยู่ในใจ ของคนไทย ทุกๆคน พ่อ ทำให้โลกมากมายเหนื่อยเพียงใดพ่อไม่เคยบ่นเหนื่อยจนวันพ่อสิ้นลมหายใจ ไม่เคยลืมที่พ่อได้สร้างมา แม้เวลาจะมาพรากพ่อจากไป ลูกจะทำความดี ให้พ่อนี้นั้นภูมิใจ ที่เกิดเป็นไทยเกิดใต้ร่มไทรพ่อภูมิพล พ่อ คือพลังแผ่นดิน พ่อยังไม่สิ้นจากใจ ยังอยู่ในใจ ของ คนไทยทุกๆคน พ่อทำให้ลูกมากมายเหนื่อยเพียงใดพ่อไม่เคยบ่นเหนื่อยจนวันพ่อสิ้นลมหายใจ ไม่เคยลืมที่พ่อได้สร้างมา แม้เวลาจะมาพรากพ่อจากไป ลูกจะทำความดี ให้พ่อนี้นั้นภูมิใจ ที่เกิดเป็นไทยเกิดใต้ร่มไทรพ่อภูมิพล ลูกจะทำความดี ให้พ่อนี้นั้นภูมิใจ ที่เกิดเป็นไทยเกิดใต้ร่มไทรพ่อภูมิพล มอบดวงใจอยู่ใต้ร่มไทรพ่อภูมิพล
พี่หนิง พี่หนิง ระวังช็อกโกแลตหายนะ
เฮ้ ฮัทธา ดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่ แสดง